ครับ
คือแฟนคนก่อนคือแบบบังคับฉันทุกอย่างบังคับฉันทุกอย่าง เป็นตัวของตัวเองที่สุดอ้วกแตกเลยจ้า
เซ็กซี่เลย <laughs> ต่อมาฐานะเลือกไหมอ่ะ
เลือก
ไม่จริง
เพราะว่าได้ผล
อืม
เฮ้ยไม่จริง
เอาจริงก็จริงๆสวัสดีครับมาเจอกับไมค์ในเปิดใจเคลียร์ไมค์นะครับผมเป็นช่วงใหม่ครับที่ไมค์จะมาเผยเรื่องราวนะครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเจอปัญหาหรือว่าคำถามในใจเนี่ยออกมาครับโดยไมค์ครับจะร่วมหาคำตอบครับเพื่อพัฒนาตัวเองนะครับไปเป็นเวอร์ชันที่มันดีขึ้นครับโดยจะมาจากประสบการณ์ตรงของไมค์หรือว่าแขกรับเชิญที่ไมค์เนี่ยเชิญมาเปิดใจเคลียร์กันนะครับโดยครั้งต่อไปนะครับไมค์จะหยิบประเด็นเรื่องอะไรนะครับมาเปิดใจคุยกันนะครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งนะครับผมเราจะมาเปิดใจเคลียร์ไปพร้อมๆกันนะครับเป็นหัวข้อต้อนรับวันวาเลนไทน์ครับข้อเกี่ยวกับความรักแบบผู้ใหญ่มันเป็นยังไงกันแน่ครับซึ่งคนรักคู่นี้ครับเป็นคู่รักที่คบหากันมายาวนานมากเชิญพี่เขาเนี่ยครับมาแชร์ความคิดหรือว่าแนวคิดนะครับว่าเขามีแนวคิดยังไงครับถึงคบหายาวนานกันมาขนาดนี้ถ้าอยากรู้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่เขาสองคนกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องไทเกอร์ด้วยครับ
ตอนนี้พี่นุพี่แป้งครับทำอะไรอยู่
ตอนนี้พี่แป้งก็คือเป็นเจ้าของร้าน
พี่แป้งก่อน
Tiny Style นะคะชุดว่ายน้ำที่แซ่บที่สุดในโลกเลยค่ะ
อ่า
ร้าน Summer Day ทุกคนป๊าป๊า
ส่วนผมก็เปิดบริษัท digital agency ครับแล้วก็เป็นคุณพ่อน้องไทเกอร์ full time ด้วยครั
ผลงานล่าสุดผล
<laughs> เป็น
บ
งาน ล่าสุ
full time ด้วย
ดใช
ผลงานล่าสุด
่
10
คือ
เจอกันได้ไงเจอกันได้ไงอยากรู้
ปี อยากรู้ว่า
โอ้ยเจอกันยังไงนี่ขอเล่าสมัยนั้นครับ
เจอกันได้ยังไง
ยังเป็นพนักงานประจำทั้งคู่
อ่
อ่าใช
ผมก็ทำงาน่ด้านแฟชั่นแบรนด์ชื่อดังแบรนด์หนึ่ง
า
แห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่งเป็น manager ของสถาบันสอนแฟชั่นแห่งหนึ่งชื่อดังเหมือนกัน
อืม ไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับคนละ
ไม
ไม่ได้อยู่คนละ
ที่
่อยู่
ที่ เจ้านายผมส่งไปเรียนถ่ายรูปเพราะว่า
อ่า
เราอยู่สายแฟชั่นเผื่อถ่ายรูปก็ไป
ครับ
อ่า
เจอคุณแป้งก็อย่าแย่งซีนตาลูก
แยกสีนะ
แต่ไม่ได้ถ่ายรูป
ได้เลยมา
ได้เมียมาคน
คือเจ้าของก็บอกว่ากูส่งให้มึงไปเรียนแต่มึงได้เมียมาหนึ่งแต่โอเคนะคบกันมา10
ได้เมียกลับมา ก็โอเค
กว่าปีนะ
ก็ถือว่าคบกันมานานมากอ่ะจากพนักงานประจำปุ๊บแล้วมาเป็นแฟนกันเนี่ยคบกันประมาณกี่ปีครับถึงแต่งงาน
ห้าปะ
ประมาณนั้น
ใช่
ความคิดเห็นวันนี้เป็นแค่เพียงความคิดเห็นของพี่นุพี่แป้งแล้วก็ไมค์ร่วมกันมากกว่าแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกคนนะครับมีหลากหลายความคิดเรียกว่าเป็นแนวทางที่
ใช่ครับ
แต่วันนี้เรามาแชร์ของเ
อยากมาแชร์
มา
รา
ดีกว่าว่าเป็นยังไง
แชร์จากประสบการณ์ของเรา
เนาะ ไม่ได้หมายความว่าถูกที่สุดหรือแปลว่าผิดนะครับผมเนาะก็วันนี้ครับมันจะมีคำถามเนี่ยหลักๆเลยคือความรักแบบผู้ใหญ่คืออะไรคำถามแรกครับความรักแบบผู้ใหญ่คือการนึกถึงเรามากกว่าฉันในทุกๆเรื่อง
อ่า
อืม
มีความคิดเห็นยังไงครับกับนิยามนี้จริงไหม
อ่า ก็จริงนะเพราะว่าแบบเหมือนพอแต่งงานปุ๊บอะมันไม่ใช่แค่คนคนเดียวก็คือเราอะเข้าใจปะมันก็คือเหมือนคนสองคนแล้วเนาะที่
อืม
ใช่
รวมเป็นหนึ่งครอบครัว
อื
ใช่ไหมแต่ก่อนก็คือถ้าไม่มีแฟนหรือเป็นคนที่แบบเราไม่ได้แบบคิดจะจริงจังด้วยอะเราก็
ม
ตอแหลได้นึกออกปะ
แบบจะไปไหนก็ไปจะเชิดเลิศ
เออยังไงเออแล้วแต่อะไรเงี้ยแต่แบบพอแบบเจอคนที่ใช่เราก็อยากจะแบบ
อืม
แคร์เขามาก
อ่าความรักแบบผู้ใหญ่คือการไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออีกฝ่าย
อ่า
เป็นยังไงกับนิยามนี้
นี่คุณแป้งอยากเล่าแน่เลย
อ่ะอันคืออยากจะบอกว่าแฟนคนก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตอุ้มน้องด้วยนะคะ
ได้เลยครับพาน้องเดิน
น้องเบื่อแล้วอ่ะคุณแป้งพูดต่อ
โอเค
โอเคครับต่อเลยครับ
คือแฟนคนก่อนคือแบบบังคับฉันทุกอย่างบังคับฉันทุกอย่าง ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่กูต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดนี้เลยเหรอมันไม่ใช่อ่ะคือถ้าเราจะอยู่ด้วยความสบายใจเราต้องแบบไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเราต้องเป็นตัวของตัวเองที่สุด
อืม
โดนบังคับอะไรบ้างครับ
แล้วพอ
เอออยากรู้อยากรู้อ่ะ
เจอ ห้ามใส่กระโปรงห้ามทาเล็บ
เกินไปปะ
มึงกูแรดมากตั้งแต่เด็กก็คือแบบว่าป.6 ก็คือทาเล็บแล้วนึกออกปะแต่เจอแฟนคนนี้ก็คือ
เออ
เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรอย่างเช่นทานอ่ะอย่างถ้าเกิดสมมติว่าใส่
ให้บอกปะ
เออ
กระโปรงอ่ะมันก็ยังแบบ make sense หมายถึงว่า
โป
กระโปรงสั้นไปอ่ะเข้าใจ
อาจจะแบบ กระโปรงสั้นไปแต่ทาเล็บ
ต้องกางเกงอย่างนี้เลยเหรอ
ทาเล็บนี่ก็
ไม่ให้ทำ
ห้ามใส่ชุดว่ายน้ำซึ่งเนี่ยทุกวันนี้ขายชุดว่าย
make sense
ใครช่วยน้
น้ำ
เออ
เออจนแบบจบมหาลัยก็คือไปอยู่อังกฤษด้วยกันเนี่ยนะแบบแป๊บนึงแต่ก็คือแบบเออแยกกว่าเพราะว่าพอได้ลองไปอยู่อังกฤษแล้วแบบไม่ใช่แหละ
จบมหาลัย อืม พี่เหมือนหนูนาในเรื่องที่แบบว่า
เออ
กูจะแลกแล้วอย่างงี้ป่ะ
เหมือนเลยเพื่อนบอกว่ามึงคือใช่อ่ะ
จริงเหรอ ตีลอยมาเลยอ่ะ
คอยดูนะ ต่อจากนี้กูจะดักเป๊ปซี่ไปหลังๆ กูจะดูซีรีส์ให้ตาแฉะ กูจะนุ่งบิกินี่เดินรอบเกาหลีแม่งเลย กูจะแลดแล้ว
อย่างงี้ feel นี้
แต่ใดๆก็คือเขาไม่ผิดไงแต่เขาก็ต้องไปเจอคนที่ใช่ของเขา
เออ
ำใช
ไงเพราะว่าฉันไม่ใช่
่
อืมอืม
ไงแล้วจะบอกว่าพอหลังจากนั้นก็คือมาเจอพี่หนูวันแรกก็คือพาไป demo เลยจ้ะ
อ่าตื้อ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 เซ็กซี่เลย
demo ตื้อเสร็จ อ้วกแตกเลยจ้ะ ก็คือวันนั้น
ไม่ได้เซ็กซี่อ้วกแตก
ไม่เอา
นี่ไม่วันนั้น
โชว์เลยว่าฉันมีของฉัน
โชว์เลยว่า
เออ
มีของนะอ้วกใส่
เออ ของ
กูต้องเป็นตัว
เลย
เยอะ
ของตัวเองที่สุดเนี่ยก็คือวันแรกก็คือเป็นตัวของตัวเองที่สุดแล้วนางก็หลับได้ไงคือคนที่เหมือนแบบ
เออ
ที่เราต้องการ
ก่อนหน้านี้ก็คือโดนบังคับไงแต่นี่หลับได้ตลอดเวลา
ทำทุกอย่างอ๋อแล้ว
อืม
moment ตอนนั้นที่เขาอ้วกใส่เราเป็นยังไง
เขาก็รับไม่ได้นะ รับไม่ได้สรุป
ช็อกมากคิดว่าแบบเฮ้ยเอาไงดีวะไม่ใช่
เอ๊ะจะไปต่อหรือเปล่า
กูจะถอยดีไหม
ถอนไหมถอนไหม
เอ๊ะ exit ยังไงดี
เออ หาวิธี exit อยู่
เออ
ไม่ได้ละจ้า
ล้อเล่นครับก็เขาสนุกไงเขา
แล้วสรุป
enjoy moment แล้วก็เราไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผิด
อืม อืม
เราอะเรา happy กับการที่แบบ
เออ
คนที่อยู่ข้างๆเราอะเขาสนุกคือตัวเราอะก็ชอบเฮฮาปาร์ตี้อยู่แล้ว เราก็เลยมองว่าไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติแล้วก็แบบดูแลเขาได้มันไม่ได้สำหรับเรามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ไง
อืม
อืม
เข้าใจ
ก็เป็นเรื่องที่เรารับได้แต่ว่าดูจาก
ใช่
อืม
ทรงที่อ้วนน่าจะเกินแผลนิดนึง <laughs> คือแผลจะว่างแบบ
เลยป้ายไปหน่อย
เลยป้าย
เออ
แต่ก็ไม่เป็นไร happy
ก็ happy ก็เอาเป็นว่าจุดนั้นแหละทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่ดูเนี่ยสามารถรับเราได้จากคนเก่าที่ไม่รับไม่ต้องเปลี่ยนแปลง
ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร
เออ
เป็นตัวเองที่สุด
เป็นตัวเราเท่านั้น
คุณแป้งก็ไม่ก็เหมือนกันครับไม่ค่อยบังคับคือไม่ห้ามใส่กระโปรง ใส่ได้
ใส่ได้ใส่กระโปรงได้
มีคลิปอยู่มีคลิปอยู่จากกระโปรง
ใส่กระโปรง
ใส่ได้
ใส่กระโปรงแต่งหญิงได้
ก็
แต่งหญิงได้
ได้
เราก็เป็นตัวของตัวเอง ล้อเล่นล้อเล่นก็เหมือนกันคือเขาก็รับในสิ่งที่เราเป็นได้นะครับ
โอเคครับ อืม อันดีกว่า
เหมือนเรียกว่าเปิดเผยข้อมูลอะว่าชอบอะไรเ
อืม
อืม
ราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเป็นคนแบบไหน
ใช่
รับได้ไหม
เป็นแบบไหนถ้ารับได้ก็ไปต่อถ้าไม่ได้ก็จะได้แบบแยกทางกันไปไม่ต้องเสียเวลาทั้งคู่
อืมหรือไม่งั้นถ้าเกิดรับไม่ได้จริงๆอ่ะอาจต้องแบบเจอกันตรงกลางไหม
อื
เรารับได้ประมาณนี้ประมาณนั้นนะครับผมก็คือรับเขาในแบบที่เรารับได้
ถ้าคิดจะปรับ
อ่า
นะครับผมอ่ะนี่ครับต่อมาครับคือความรักแบบผู้ใหญ่คือการที่เราสามารถพูดได้ทุกอย่างแชร์ทุกอย่างไม่ต้องปิดบังกันอันนี้คือจริงไหมครับปะ
คือพี่กับพี่หนูคือพูดกันได้ทุกเรื่อง
อืม
รู้หมด ไม่ว่าจะเรื่องที่บ้านเรื่องที่บ้านทุกวันนี้แม่ก็โทรหาพี่หนูไม่ได้โทรหาพี่
อืม ไม่
อืม
แล้ว
โทรหาแม่ไม่โทรหาพี่แล้วอืม
ไม่โทรหาฉันละเออก็คือแบบทุกเรื่องจริงๆเรื่องอะไรเรื่องปัญหาเรื่องนี้ที่ทำงานมีปัญหาอะไรเขาก็จะรู้เพื่อนทุกกลุ่มพี่หนูอยู่ในนั้นหมด
อืม
พี่ว่าพอแชร์ทุกอย่างไปอ่ะสิ่งที่เราได้คือความสบายใจ
อืม
เหมือนกับว่า
เออเออเออ
เพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยมารู้ความจริงทีหลังอะมันไม่สามารถคบกันต่อได้แล้วนะเพราะว่าความเชื่อใจความซื่อสัตย์มันแบบ
หายไปแล้วมันแบบสร้างคืนไม่
มันหายไปอะมันทำให้เราเป็น
ใช่ใช่
ได้
ว่า
ใช่
อืม
จากคนที่เคยเป็น safe zone เราหรือกลับมาบ้านแล้วสบายใจอะกลายเป็นว่ากลับมาบ้านปุ๊บเรากลายเป็นต้องกังวลกระวายกลัวว่าแบบไอ้เหี้ย
เออ ใช่ใช่ใช่
อะไรยังไงวะแบบนอนเราไม่หลับอย่างเงี้ยหมายว่ามันก็มันจะไม่ happy สักเท่าไหร่
ใช่
เนาะอ่ะต่อมาครับเป็นความรักแบบผู้ใหญ่คือการที่เราเนี่ยตั้งเป้าหมายในอนาคตไปด้วยกันเรามีการตั้งเป้าหมายอะไรตั้งแต่ช่วงไหนครับตั้งแต่ก่อนแต่งงานไหม
ตั้งตั้ง โอ้ยต้องก่อนแต่งงานเพราะว่าถ้าเป้าหมายเราไม่เหมือนกันอะคือไม่แต่งแน่ๆบอกเลยเพราะว่านี่เป็นคนชัดเจนแบบว่า
หรือว่า อ่า อืม
เธอจะอยากก้าวหน้าไหมเธออยากรวยไหมเธออยากมีบ้านมีรถที่ดีๆไหม
อืม อืม
อืม
อันนี้เป็นคนหนึ่งที่แบบอ่ะอยากมี
อ่
อืม
คือก็ไม่ได้แบบเดือดร้อนใครเพราะ
า
อืม
เราทำงานเราเองถูกปะ
ใช่
อืมอืมอืม
เราก็อยากจะมีบ้านมีรถดีๆขับหรืออยู่บ้านในสังคมดีๆอยากมีนาฬิกาไหมอยากมีนู่น
อืม
อืม
นี่นั่นมันก็ไม่ได้สิ้นเปลืองเพราะเราหามาเอง
อ่าใช่
อืม
เราคุยกันก่อนเลยว่าแบบเอ้ยเนี่ยอยากมีแบบนี้ไหมไม่ใช่แบบอ๋อไม่อยากมี
อืม
<laughs>
ไม่อยากไปไหนไม่อยากไปเมือง
อ่า
ไม่อยากทำอะไร
นอก
เออ
ไม่อยากทำอะไรอยากอยู่แบบนี้
เท่านี้ก็พอแล้ว
ก็แยก
ก็แยก
ไม่
เออ
ย้ายกันไป
ได้เพราะว่าเราก็เป็นอย่างนี้
มันไม่ตรงกันอ่ะเนาะอืมอืม
มันไม่ตรงกัน อย่างเนี้ยลูกอยากให้โรงเรียนอะไรถ้าเรียนอินเตอร์เราก็ต้องแบบทำงานหนักนะคือเป้าหมายก็คือ
ชัดเจน
ชัดเจนต้องไปด้วยกันต้องคุยกันก่อน
รู้ได้ไงว่าคนนี้คือคนที่เราอยากจะใช้ชีวิตด้วย
ใช่ปะคือเขาแบบ
อืม
อุ้ยซึ้งปะ
ซึ่ง
ทำไมเงียบ
ทิช
เตรียม
อ่ะ
ชู่เข้าอีกแล้ว
ซับแล้วนะ
ยังไม่ทันพูดเลย
รอไงรอแบบ moment ไงโอเค
ไม่รู้อ่ะก็คือแบบเหมือนอยู่กับเขาแล้วสบายใจมากก็คือแบบเหมือนเป็นตัวของตัวเองซึ่งแบบทุกคนทุกวันเนี้ยที่เจอหนูก็คือแบบว่าเฮ้ยมึงโชคดีมากเลยนะที่มีแบบสามีแบบนี้คือแบบหายากมาก
อืม ครับ อืม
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 แบบเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราก็อยู่กันทุกวันก็คือแบบเออเขาเป็นคนดีจริงๆอะไรเงี้ยแบบรัก
อืม
อืม
เรารักครอบครัวเราอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบเหมือนสอนให้พี่อะเป็นคนแบบดีขึ้นหมายถึงว่าใจเย็นนะ
เหมือนช่วยเบรกเราในสิ่งที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่แล้วเราก็ฟังไงเออใช่ พอเราได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
ต้องอยู่ก่อนแต่งอยู่แล้วเพราะว่าแบบ
อืม
มันไม่ได้ปะวะจะแต่งงานแล้วแบบย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันซื้อบ้านแล้วแบบมาแยกกันไม่ได้อะไรเงี้ยตอนแรกก็ต้องปรับเหมือนกันแบบ
เออ เออ
ต้องปรับแหละเนาะ
เฮ้ยทำไมของรกทำไมต้องนี่เป็นคนโรคจิตห้องน้ำเปียกไม่ได้อะไรเงี้ยคือเขาก็ปรับคือเขาดีมาก
อ๋อ
อืมอืม
เออแบบนั่งเช็ดที่นอนอะ
เอ็นดูมากเลยอ่ะ
คือทุกคนอ่ะมันมีข้อดีข้อเสียหมดแหละแต่อยู่ที่ว่าคู่ที่อยู่ด้วยกันได้ดีและนานเนี่ยมันต้องรับข้อเสียได้ไอ้ข้อดีมันดีอยู่แล้วถูกไหมมันดีมันก็ไม่มีใครไม่ชอบหรอกแต่ว่าไอ้ข้อเสียนั่นแหละ
ครับ อืม
คุณรับตรงนั้นได้หรือเปล่า
มันได้หรือเปล่า
อืม
อย่างผมก็มีข้อเสียผมอาจจะแบบเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนแบบเวลาโมโหจะพูดจาเสียงดัง
อืม อืม
เสียงดั
อ่
ง
จะเป็นเวลาโมโหจะแบบอารมณ์ร้อนนิดนึงแป้งเขาก็รับจนตรงจุดนี้ได้แต่
า อารมณ์ร้อน
แต่นี่ร้อนกว่า
ไม่ใช่ว่า
นี่ร้อนกว่าแล้วตอนนี้
เออ
ใช่
พี่นุ้เหมือนจะเบาลงไหมครับ
ก็เบาลงก็ต้องปรับให้เขา
เบาลงเยอะทำไมพี่สองคนถึงตกลงทำธุรกิจร่วมกันแล้วมันสามารถรุ่งได้ขนาดนี้อย่างนี้ดีกว่า
เหมือนมันแบ่ง part มากกว่าคือจริงๆอะธุรกิจเราแยกกันหมายถึงว่าพี่ก็ไทนี่ใช่ปะ
อืม
ส่วนพี่หนูก็คือเจ้าเอเจนซี่ของเขา
เอาคนละส่วนกันเหรอครับ
ใช่แต่พี่หนูคือมา support เหมือนเรา support กันแล้วกันแต่ว่าคือเหมือนแบบอ่ะสมมติไทนี่
อืม
พี่แป้งตั้งมาใช่ปะ
ครับ
อืม
พี่หนูมาบอกอะไร คือพี่หนูเขาก็จะต้องแบบเคารพการตัดสินใจของพี่แป้งด้วยส่วนหนึ่งอย่างของ
อืม
อ๋อ
พี่หนูพี่แป้งจะช่วยอะไรพี่ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของพี่หนู
อืม
อ๋อคือหมายความว่าเรามาแชร์กันแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
มันก็คือ
ใช่
คนตัดสินคือเจ้าของสิ่งนั้น
ใช่แล้วก็อย่าง Summer Day อย่างเงี้ย
อืม
ก็คือเหมือนก็เคารพการตัดสินใจของพี่หนู
ก็คือมันก็คือการให้เกียรติกันแหละ
ให้เกียรติเริ่มต้น
ใช่เออให้เกียรติเออ
เสริมก็คือ
ได้ครับ
สุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใครอ่ะ
อืม
เป้าหมายมันคือเป้าหมายเดียวกัน
ครอบครัว
คือเรามองครอบครัวเป็นอันดับหนึ่งเขา
เออ
อืม
จะรู้อยู่แล้วแหละว่าเอ้ยเราได้ตังค์มาเราไม่ได้เอาไปใช้ข้างนอกไม่ได้ไปซื้อนู่นซื้อนี่เราก็เห็นเขาเห็นอยู่แล้วเราใช้อะไรเราก็ใช้ในบ้านอย่างเขาเนี่ยเขาได้กันมาเขาก็แบบซื้อบ้านซื้อรถก็คือ
ทำเพื่ออะไรเออทำเพื่ออะไร ซื้อกระเป๋า ซื้อกระเป๋า
จริงๆก็มีแอบพูดไปบ้างแล้วแหละว่าเรา support กันและกันตลอดเวลาทีนี้อยากรู้ใน moment ของความทุกข์อะความเศร้าเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเศร้าอะเรา support ยังไง
อ่าอุ๊ย
ร้องแล้วเหรอ
นี่แต่อันนี้ก็เศร้าแล้ว
ว่ามีช่วงหนึ่งคุณพ่อเสียไง
อืม
อ่า
เอออันนี้คือเศร้าสุดในชีวิตก็คือเขาอะอยู่กับเราตลอดมันพีคสุดแล้วอะตอนนั้นอะ
อืม
ก็เหมือนกันพี่ตอบรวมๆดีกว่าก็คือ
อืม ครับ
ไม่ว่าเราจะ มีความทุกข์อ่ะก็เราก็จะรู้แหละว่าเขาอ่ะยังอยู่ตรงนี้อันนี้หลัก
อืม อืมครับ
อันนี้หลังกล้องคือร้องแล้วนะ
จริง
ร้องคืออิจฉา
กัดน้ำตาแล้วนะ
คือแบบทำไมกูโสด
อิจฉา จริงๆแล้วก็มีเทปโสดแล้วนะเทปคนโสดในก่อนหน้านี้ด้วย
เออต้อง
ๆเออเห็นละ
เคลียร์ไป
มีใช่ไหมคือแบบคนนั้นคือแบบไม่เคยมีแฟนเลยแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวดูย้อนหลังที่ลิงก์นี้นะครับใส่
เห็นละ
เออ
ลิงก์เออเนาะทีนี้อยากรู้เพิ่มเติมครับ อันนี้มันเป็นเรื่องค่อนข้าง sensitive แหละแต่ว่าเป็นความคิดที่เราอ่ะ คิดจริงๆคืออยากรู้ว่าการที่เราจะเลือกคนหนึ่งมาเป็นคู่ชีวิตอ่ะมันมีเรื่องอะไรที่แบบเอามาคิดบ้างเราต้องเลือกไหมอ่ะ
ผมว่าคุณแป้งเลือกเรื่องหน้าตาเยอะนะ
เขาเลือกแหม เรื่องอย่างเงี้ยจะให้เขาตอบ
อ๋อโอเค
ห้ามพูดเองเด้
เอาพูด
อ๋อไม่
อ
เอง
ได้เหรอ
อ่ะ
พูดไม่ออก
ผมไม่ออกเอางี้ดีกว่ารูปร่างหน้าตามีผลไหม
มีดิก็ต้องมีแต่ว่าก็ไม่ได้แบบจะต้องแบบพระเอกอะแต่ว่าเออก็ ดูดีดูได
ก็ดูดีนี่ก็ดูดีดี
้
ชอบทรงไหนทรงไหนทรงไหน
เออ
ตรงอย่างแบงช้างอย่างควาย
เธอไม่อิน
พี่หนูล่ะ
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
พี่หนูเลือกไหมหน้าตาเลือกอยู่แล้วเนาะอันนี้คือ
สวยสวยเลือกเกาหลี
อันนี้ไมค์ก็เลือกไมค์ก็เลือกจะมาบอกว่าแบบเดินเข้าไปปุ๊บไม่เลือกหน้าตาหรือนิสัยก่อนเป็นไปไม่ได้ไม่ได้นิสัยมาทีหลังแหละน้องก็
เนาะ
เออ
คือแบบสเปคเราอะก็พร้อมที่จะคุย
คือเราก็ต้องอยู่กับคนนี้ไปจนตายอ่ะเราก็ต้องเลือกที่แบบเราชอบ
ดูดี
อ่ะต่อมาทัศนคติเลือกไหม
เลือกสิ
สำคัญเลยเนาะ
ก็เหมือนที่บอกอะว่าแบบเราต้องถามก่อนว่าแบบเฮ้ยอนาคตเราจะเป็นยังไงทัศนคติเธอเป็นยังไงไม่ใช่แบบเป็นคนแบบ
อืม อืม
ไม่เอาอะไรสักอย่างเป็นคนไม่ดีเป็นคนแบบเอาเปรียบคนอื่นทัศนคติไม่ได้ก็ไม่เอาเหมือนกัน
อืม ไม่เอาเอาไหมครับเลือกไหมครับ
เหมือนกันสำหรับพี่ว่าทัศนคติอ่ะสำคัญกว่าหน้าตาอีกนะ
จริง
แต่ว่าหน้าตามันมาเห็นอันดับแรกไง
อันดับแรกที่เราต้องเจออืม
เราก็เลยต้องมองหน้าตาก่อนแล้วค่อยดู
เรา
อืม
ทัศนคติ
ก็ค่อยศึกษากันไป
แต่ถ้าเกิดให้สวยแค่ไหนทัศนคติไม่ดีแบบอยู่กันไม่ได้มันก็เสียเวลาเปล่า
อืม
อืม
อ่าก็คือต้องเลือกแหละเป็นไหมไม่ก็เลือกครับนะต่อมาฐานะเลือกไหมอ่ะ
เลือกคือเราก็ไม่ได้ดูถูกใครแต่ว่าเราก็
อืม
ฐานะก็ต้องโอเคระดับหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไงก็ตามเราก็ต้องแยกครอบครัวออกมาอยู่แล้วเราก็สร้างกันเองอยู่แล้ว
อืม
อืม
ทุกวันเนี่ยเออ
อืม
ก็สร้างกันเอง
คือเราสองคนสร้างกันเองหมดเลยเราก็ไม่ได้แบบขอ
อืม
อืม
เงินพ่อแม่มาต้องนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
อืม
ฐานะก็คือ อยู่ที่ทัศนคติว่าเขาจะไปทางไหนคือก็ไม่ต้องรวยร้อยล้านแต่ว่า
ที่บ้านแบบเออเออเออ
อืม
ก็คือก็ต้องแบบ support เราได้
อ่
อืม
ความสุขอะนะ
าก็ต้องดูแลเราได้ด้วย
อืม
ฐานะเลือกไหมครับ
ก็เลือกที่ใกล้เคียงกับเรานะครับ
อืมอืม
ครับผม
ทำไม
วันนี้ตอบสั้นๆบ้าง
แค่นี้แหละไม่รู้จะพูดอะไรต่อ
อยาก
ตอนนี้ต้องถ้าเกิดจะเต้นต้องเต้นเพลงอะไรรู้ป่ะ
เพลงอะไร
มันนี่ค่ะเพลงเปิ้ล
ลิซ่าใช่เหรอ
อ๋อ ไม่ใช่
ไม่ใช่เปิ้ลไอริน
<laughs> เพลงร้องว่าไงอ่ะ
เพลง นั่งรถทอนแล้วเลยนะ
เออ
เงินเงินนี่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม
ความรักผู้ใหญ่คือการเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด
อืม ใช่
อืม
พี่นุ้ล่ะครับ
ก็คือรับข้อเสียของกันและกันได้แล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและ
อืม
support
กันไม่ว่าเขาอยากจะทำอะไรเนี่ยเราบอกเลยว่าเรา
อืม
support เสมอเรื่องอะไรเรา support เต็มที่
ครับ อืม
อันนั้นคือความรักของผู้ใหญ่แล้วก็
จริงจริง
สิ่งที่สำคัญก็คือต้องใช้คำว่า
อืมอืม
เราให้มากกว่า ฉันกับเธอยกตัวอย่างง่ายๆเลยที่คนทะเลาะกันแล้วแบบเช่นขับรถหลงทาง อย่างเงี้ยโทษกันละเธอกับฉันเธอกับฉันเธอกับฉัน
อืม
อืม
แต่เราอ่ะจะพูดเลยว่าเฮ้ยเราอ่ะผิดด้วยกันทั้งคู่คือในเมื่อเราอยู่ด้วยกันแล้วคันเดียวกันแล้วอ่ะถ้าเกิดผิดก็คือผิดเอ้ย
อืม อืม
เราขับรถผิดนะจบ
ครับ
มันไม่มีหรอกว่าอีกคนนี้อยากตั้งใจขับรถผิดให้มันเปลืองเวลาเล่นอ่ะถูกไหม
เออมันไม่มีใครตั้งใจจะทำผิดหรอก
เพราะฉะนั้นเวลาที่ทะเลาะกันแล้วมาโทษว่าแบบมึงอ่ะดู GPS ผิดหรือมึงไม่ช่วยดูทางอย่างมันไม่มีประโยชน์
เอาเวลาไปดูเส้นทางตอนนี้ก่อนไหมว่าจะไปไหนต่อ
อันนี้คือความในใจปะเนี่ย
เฮ้ยอะไรเจ้าเหรอเจ้า
เอ๊ะ
กูเคยด่า
ทายอยู่ทายอยู่ทายอยู่
อะไรวะ
ไม่กูเคยด่าเรื่องนี้ปะวะกูเริ่มคิดละเอ๊ะเคยด่าปะวะ
เอ้ยใช่กูปะวะอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแต่ว่าเคยปรับแล้วไงเราก็พูด
ก็ตกลงกันแล้ว
นานมาแล้วนานมาแล้วเออ
เราก็ใช้อันเนี้ยมาพูดซึ่งตอนเนี้ยคือดีขึ้น
อืม ดีขึ้นแล้วนะอ่ะต่อมาอยากรู้อันนี้นี่สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วอยากให้พี่แป้งครับเป็นตัวแทนผู้หญิงหน่อยละกันว่า ผู้หญิงที่ตอนนี้เนี่ยมีความรักแบบยังไม่ผู้ใหญ่แต่อยากได้แบบผู้ใหญ่ควรทำยังไงขอเทคนิคเบาๆหรือแบบมีคาถาง่ายๆไหม
ความรักแบบผู้ใหญ่เหรอเราก็ต้องทำตัวเองอะให้แบบ
อืม
เป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่ก่อนเช่นแบบเราก็ต้องเปิดใจให้แบบ
ผู้ใหญ่อืม ครับ
เหมือนวางแผนแล้วโตไปด้วยกันอะ
หนึ่งเลยก็ต้องดูว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาอยากผู้ใหญ่หรือเปล่าอันนี
อืม อ่าจริง
้ต้องมองให้เคลียร์นะบางคนเขาอยาก
อืม
puppy love คบไปวันๆก็ไม่ผิดนะ
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดเราถึงจุดที่เราอยากจะได้ความรักแบบผู้ใหญ่ทั้งคู่อ่ะ
ครับ
ก็คิดเหมือน คุณแป้งครับคือเราก็ต้องทำตัวเองให้เป็นผู้ใหญ่ก่อน
อื
คือเหมือนกับว่า
มเออจริงอันนี้จริง
คือเราอย่าไปมัวแต่ให้เขาเป็นแบบนู้นแบบนี้ให้เราเราก็ต้องเป็นให้เขาก่อนถ้าเราเป็นอ่ะเดี๋ยวเขาจะเห็นเอง
อืม ขอเทคนิคเบาๆหรือแบบมีคาถาง่ายๆไหมคาถาง่ายๆไหม
เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ทำตัวให้สวยค่ะ
ไปนี่แหละค่ะพาตีมูลติ
พาตีมูอันนี้ไหว้จริง
เอาจริงเออจริง
เอ้ยนี่ไหว้จริง
ๆไหว้ปุ๊บเจอพี่เลย
ถ้าตีหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เหรอ
ไหว้จริงๆคือตอนนั้นน่ะย้อนกลับไปตอนแฟนเก่ากลับมาจากอังกฤษปุ๊บไหว้เลยบอกว่าถ้าเขาไม่ดีขอให้ออกจากชีวิตแล้วขอให้เจอคนใหม่ที่ดีนี่พระตรีมูรติหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ๆหรอ หรอเก้าโมง
หรือ3 ทุ่มพระตรีจะลงมาวันพฤหัสเท่านั้นก็คือดอกไม้เขาจะจัดเป็นเซตไว้เลยค่ะทุกคน
อ่า ครับ อืม
นี่เคยไปถวายดอกไม้แล้วประมาณ100 ดอกเพราะว่าได้ผัว
อืม อ่า
ได้ผัว
ได้ผัว
ได้ผัว ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เท่านั้น
ใช่
นะครับผมใครไปทำตามพี่แป้งแล้วรู้สึกว่าได้ปุ๊บมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมอ่ะเอาไปนว่านะครับผมใครที่สนใจเสื้อผ้าไปทะเลนะครับผมแบรนด์แรกที่นึกถึงให้นึกถึงแบรนด์ Tiny Style นะครับ
บอกเลยบอกเลยแม่ ไชนีสไตล์และ Summer Day ค่ะมีหน้าร้านที่สยามด้วยนะ
ใช่
แล้วถ้าเกิดใครอยากจะทำ
ใช่แล้ว
digital marketing นั้นก็ให้นึกถึง
พานุครับ
และถ้าใครอยากได้รีวิวสินค้าเด็กนะคะ
ไอ้นึกถึงน้องไทเกอร์ครับนะครับผมแต่สำหรับวันนี้นะครับในช่วงของเปิดใจเคลียร์ไม้ในวันนี้ครับ
ใช่
topic เรื่องเกี่ยวกับความรักในมุมมองผู้ใหญ่วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นุพี่แป้งอีกครั้งหนึ่งครับผม
ยินดีขอบคุณครับ
แล้วสำหรับวันนี้นะครับไม้นะครับผมและพี่นุพี่แป้งน้องไทเกอร์นะครับขอตัวลาไปก่อนครับผมครั้งต่อไปไม้จะเชิญแขกรับเชิญคนไหนมาแชร์เรื่องอะไรนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่งกันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้เราสามคน
เราสี่คน
สำหรับวันนี้เราสี่คนขอตัวลาไปก่อนนะ
เราสี่คน
บา
ครับสวัสดีครับ
ย
บ๊ายบาย